นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปาปัสสะอะกรณัง อุเสสุวสัมปทาสจิตตะประโยชปันนังเอตังพุทธานาสาสนันติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา วันวิสาขบูชาเพื่อเครื่องพระเครื่องโสดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านอิสราธานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลวันพิเศษในวันนี้ คือวันวิสาขบูชาตามปกติวันวิสาขบูชาตอนเช้า เท่าที่ผ่านมาคนจะไม่พอกับเสาศาลา แต่วันนี้ปรากฏบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้ามาจากกรุงเทพบ้างต่างจังหวัดหลายจังหวัดด้วยกัน ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าเป็นวันสำคัญขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คืออันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติวันนี้ วันกลางเดือนหก และรายการที่สองทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณก็วันนี้คือวันกลางเดือนหก แล้วก็ ในขั้นสุดท้ายทรงนิพพานในระหว่างนางดังทั้งคู่แห่งเมืองกุสินารามหานครก็วันนี้คือวันกลางเดือนหก รวมความว่าวันกลางเดือนหกเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทั้งวันประสูติเป็นตรัสรู้และวันนิพพาน ฉะนั้นวันนี้ขอนำเอาคำพระธรรมคำสอนพระองค์สมเด็จพระจิตตมารโดยย่อแต่ว่าจบพระไตรปิฎก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เพราะว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาตรัสและใหม่ๆสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ให้ได้เป็นพระอรหันต์ก่อน และก็มาพบพระภัทรคณะท่านภัททิยะ30ท่าน สอนให้เป็นพระโสดาบัน ทั้งหมดทรงประกาศพระศาสนาให้แยกกันไป และก็ต่อมาพบมยศพร้อมด้วยพวกอีก55สอนให้เป็นพระอรหันต์ให้แยกกันไปสอนพระศาสนา ต่อมาก็มาพบบรรดาชฎิลหลายประมาณ1,003 ท่านทั้งศิษย์อาจารย์ ก็ส่งไปประกาศศาสนา แต่การประกาศศาสนาในคราวนั้นองค์สมเด็จพระพักวันไม่ทรงมอบหมายหัวข้อการแสดงพระธรรมเทศนาไว้ แต่ว่าอาศัยที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปส่วนใหญ่เป็นพระอรหันต์ ผู้การเทศสอนบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจึงไม่ผิด ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปในสอนศาสนาไม่ผิด โดยอย่างยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์ยังไม่ผิดใหญ่ต่อมามาถึงวันกลางเดือนสาม องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาถือเหตุที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย บวชในสำนักพระองค์เองโดยเฉพาะอย่างหนึ่ง ฟังเทศโดยตรงจากพระองค์เองอย่างหนึ่ง นัดหมายกันมาประชุมโดยไม่มีการพระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งอย่างหนึ่ง และวันนั้นจึงชื่อว่าเป็นจาตุรงคสันนิบาตพระพุทธเจ้าเทศให้โอวาทปาติโมกข์ คำว่าโอวาทปาติโมกข์ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกขเวบรรดาภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายไปสอนพระศาสนาเวลาที่ศาสนาเราเกิดใหม่ ไปสอนศาสนาได้แดนไกลจะไม่มีโอกาสที่พระรับฟังคำแนะนำจากตถาคต ดังนั้นวันนี้จึงจะกำหนดคำสอนของบรรดาผู้เป็นทั้งหลายให้ไปสอนบรรดาประชาชนให้เหมือนกัน คำสอนที่ตถาคตจะแนะนำนั้นโดยย่อมีสามอย่าง คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง ในการแรกมีความแปลว่าเธอทั้งหลายจงแนะนำให้คนทุกคนละความชั่วทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าความชั่วทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีละให้หมด ในการที่สองกุศลโสภสัมปทา พยายามให้ทำความดีทุกอย่างนั่นว่ามาหมายความว่าการทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สามสจิตตปริโยทปันนัง จงแนะนำให้บรรดาบุคคลหลายทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานุสาสนังทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด ก็เป็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนามีสาม คือหนึ่งพระพุทธเจ้าเกิดวันนี้ สองบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณวันนี้ สามทรงนิพพานวันนี้ อาตมาก็ขอนำของดีสามอย่างในพุทธศาสนาที่พระเจ้าให้ไว้ นั่นก็ได้แก่หนึ่งละความชั่วทางกายทุกอย่างทางวาจาทุกอย่างและทางใจทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าถ้อยคำใดที่ว่าเป็นวาจาชั่วก็ดีอาการกายที่อาการใดๆที่เป็นทางกายที่กายชั่วก็ดี นี่มีอารมณ์คิดทางใจที่ใจชั่วก็ดีทุกคนพยายามละ สองกุศลสูปสัมปทาทำจิตใจผ่องใสร่างกายวาจาใจผ่องใสทั้งหมด สามพระจิตตปโยวันนังทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสลงความว่าความสำคัญของศาสนามีสาม พระเจ้าเกิดวันนี้บรรลุวันนี้นิพพานวันนี้ ท่านทั้งหลายก็ทรงความดีสามคือหนึ่ง ไม่ทำความชั่วทุกอย่างทำแต่ความดีทุกอย่างทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส นี่เรื่องของพุทธศาสนาก็ขอย่อไว้เพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอจะพูดกันต่อไปเรื่องพระบรมสารีริกธาตุ คำว่าพระบรมสารีริกธาตุหมายถึงธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่ากันภาษาไทยภาษาตลาดจริงๆก็คือกระดูกพระพุทธเจ้านั่นเอง กระดูกพระพุทธเจ้าที่เป็นพิเศษกว่ากระดูกพระอรหันต์ทั้งหมด เพราะในตอนที่ใกล้นิพพานองค์สมเด็จพระบรมสุคตเทศตรัสกับพระอานนท์ วันนั้นคืนวันนั้นพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าวันใกล้จะสว่างพระองค์จะนิพพานแล้ว เรื่องพระศพขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ศพของตถาคตได้จัดการแบบศพของพระเจ้าจักรพรรดิ พระอานนท์ก็ถามว่าศพของพระเจ้าจักรพรรดิเขาทำกันยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วเหลือแต่สรีระร่างกาย ให้เอาสำลี500 ชั้น มาพันร่างกาย และก็ผ้าขาว500 ผืน พันอีก500 ชั้นเป็นผ้าสำลีหนึ่งชั้นพันแล้วผ้าขาวพันอีกชั้นหนึ่ง ผ้าเสือแล้วก็สำลีซ้อนไปชั้นหนึ่งผ้าขาวพันชั้นหนึ่งแบบนี้อย่างนี้500 ครั้ง ถ้าต่อจากนั้นไปข้านำใส่รางเหล็กหรือรางทองรางทองแดงก็ได้ จากนั้นไปก็เอาน้ำมันหอมใส่ แล้วจึงเผาสรีระร่างกาย ในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานิพพานแล้วพระอนุก็บอกบรรดามัลลกษัตริย์ทั้งหลายให้ทำอย่างนั้น มัลลกษัตริย์ทั้งหลายก็ทำตาม เมื่อทำตามแล้วปรากฏวันแรม8 ค่ำของเดือน 6วันนั้นเป็นวันเผาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าก่อนจากหน้านั้นเผาไม่ได้เมื่อประชุมหมดเรียบร้อยแล้ววนมาเทวดามาพร้อมกษัตริย์มาพร้อม บรรดามัลลกษัตริย์จะไปเผาจุดไฟเท่าไรก็ไม่ติด เวลานั้นมีพระอรหันต์ประมาณ 200,000 องค์ แต่ก็มีพระที่มีทิพยญาณสำคัญอยู่องค์เดียวเป็นพิเศษคือพระอนุรุตธ พระอนุรุตธเป็นพระวิชาสามแต่เป็นเลิศในด้านทิพยญาณ บรรดากษัตริย์จึงถามพระอานนท์ว่าทำไมจุดไฟไม่ติด พระอานนท์ก็ถามพระอนุรุทธพระอนุรุทธก็บอกว่า เวลานี้เทวดาไม่ต้องการให้จุดไฟติดเพราะจะรอพระมหากัสสปพระมหากัสสปยังไม่มาไปธุดงค์พักกัน เป็นนั้นว่าบรรณกษัตริย์ก็เว้นไว้ขอเล่าโดยย่อ เป็นนั้นว่าเมื่อพระมหากัสสปมาแล้วจึงเข้าไปกมาโทษองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ขณะที่ไปกราบขอมาโทษก็ปรากฏว่าพระบาททั้งสองของพระองค์ทะลุลงโลหิตทองออกมา ให้พระมหากัสสปนมัสการ พระมหากัสสปก็เนื้อการองค์สมเด็จจิตมาและก็ทรงขอขมาโทษ ว่าโทษอันใดที่ข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่กับพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนภายหลังครั้งหลังที่สุดนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้ามาก ทรงมีพระเมื่อข้าพระเจ้าไปลาเพื่อจะไปธุดงค์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงกล่าวว่ากัสสปะดูก่อนกัสสป เวลานี้ตถาคตก็แก่แล้วเธอก็แก่แล้ว เธอจงเว้นจากการไปธุดงค์เถิด เพราะว่าขอให้รับ บรรดาสิ่งของทั้งหลายที่จะบ้านถวายก็แล้วกัน พระมหากัสสปก็กราบทูลองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาว่าพันตีภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า การไปธุดงค์นี้ข้าพระเจ้าไม่ได้หวังผลเฉพาะข้าพระเจ้าแต่ผู้เดียว เวลานี้ข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์และก็เป็นมานานแล้ว การจะไปธุดงค์หวังตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารนั้นมีความจำเป็น แต่ต้องการจะทำตนให้เป็นบุคคลตัวอย่างแก่ภิกษุเบื้องหลัง ภิกษุเบื้องหลังจะได้ทราบว่าเมื่อสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนม์อยู่ ก็ยังมีสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูท่านหนึ่งมีนามว่าพระมหากัสสป ปฏิบัติในด้านธุดงควัตรเป็นปกติข้าพเจ้าขออนุญาตไปธุดงค์พระเจ้าค่ะ เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระมหากัสสปไม่ยอม และก็กระทำตนเพื่อเป็นประโยชน์กับคนเบื้องหลังก็โมทนา จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่ากัสสปะดูก่อนกัสสปตถาคตขอโมทนาด้วย แต่ว่าเวลานี้สังฆาติคือจีวรอีกตัวหนึ่ง ของเธอเก่ามากแล้วไปในป่าจะไม่ถนัดในการใช้จะลำบากจะขาดระหว่างทาง นั้นสังฆาติของตถาคตยังใหม่อยู่ เธอยังส่งสังฆาติของเธอให้ตถาคต และก็จงรับสังฆาติของตถาคตนี้ไป พระองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนั้นแล้วพระมหากัสสปก็นำผ้าสังฆาติถวายแก่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงปลดผ้าสังฆาติของพระองค์พาดบ่าพระมหากัสสป พระมหากัสสปนมัสการและก็ลาเป็นว่าพระมหากัสสปกล่าวคำนี้มาว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญพระเจ้าข้า การที่ข้าพเจ้าขัด คำสั่งของพระองค์เขานั้นถือว่าเป็นโทษมากแห่งกรรมใดที่เป็นโทษกับผู้ข้าพเจ้าขอองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าโดยเถิดพระเจ้าค่ะ พอพระมหากัสสปกล่าวคำขอมาจบเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นไฟลุกขึ้นทันทีไหม้พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นไป แต่เมื่อไฟไหม้เสร็จหลังจาก บรรดาประชาชนบูชาเสร็จไฟไหม้เมื่อไฟมอดหมดแล้ว ต่างคนต่างบรรดามลกษัตริย์กษัตริย์หลายเข้าไปใกล้โลงแก้วคือโลงทอง ก็ไปพบว่ามีผ้าขาวอยู่ชั้นหนึ่ง และก็สำลีชั้นหนึ่งห่อพระบรมสารีริกธาตุอยู่ไม่ไหม้ไฟ พระธาตุคือกระดูกขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นก้อนเล็กๆอย่างโตก็ประมาณเท่าถั่วเหลืองหักตุด แล้วก็ตัดจากนั้นอย่างเล็กก็เท่ากับสารหัก ถ้าอย่างโตเท่าเม็ดถั่วเหลืองนะ ก็เป็นว่าวันนี้เราเทศกันเรื่องพระบรมสารีริกธาตุบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาก็จำกัดเหลือเกิน ประเดี๋ยวก็จะบวงสรวง ในการบูชาพระบรมสารีริกธาตุจะเป็นเงินก็ดีจะเป็นทองก็ดีจะเป็นนาคก็ดีแก้วแหวนเพชรนิลจินดาก็ตาม เพราะว่ากันถึงอานิสงส์โดยตรงนั้นมีมาก เอากันเฉพาะบุคคลที่จนที่สุด และก็ทำบุญที่ยากที่สุดอันนี้ ขอผ่านภัยลุงพุทธกับลุงนายบัญชีท่านบอกที่ซอยสายลม คนที่ไม่มีทองคำมีคนหนึ่งมีถามว่าผมไม่มีทองคำเขาจะทำยังไง ลุงพุทธกับลุงนายบัญชีท่านบอกว่าให้เอาสีผึ้งทาเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ2 บาทก็ได้ แล้วก็เอาแผ่นทองคำเปลวปิดแล้วก็ใส่ไปใต้แท่นพระบรมสารีริกธาตุจะมีอานิสงส์อย่างเมณกาเศรษฐี มีคนในถวายทองคำจริงๆและเพชรนินดาก็เจียมในที่ผลอานิสงส์อย่างเมณกาเศรษฐีและโชติกาเศรษฐี สำหรับเมณกาเศรษฐีถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องเดิมของท่าน เป็นว่าในบาลีนะพระหมดไม่มีแต่ว่านักเทศโบราณกาลท่านเทศกันไว้ ว่าเมณกาเศรษฐีถ้าชาติก่อนจริงๆเป็นคนจน และก็จนมากกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจนกระทั่งเวลาที่จะไปทำบุญไม่มีบ้านอยู่ข้างวัดแต่ไม่มีเวลาไปทำบุญทั้งนี้เพราะอะไรว่าจนไม่มีไม่อะไรจะกิน จะไปทำบุญก็ขาดเวลาหากินมันก็อด ต่อมาในครั้งหนึ่งทางวัดเขาสร้างวัดสร้างกุฏิพระแกก็ไปช่วยไม่ได้ทรัพย์สินก็ไม่มีจะช่วย ต่อมาขั้นสุดท้ายเขาสร้างส้วมแกก็ไปช่วยแรงงานไม่ได้ทรัพย์สินก็ไม่มีเส้นไปช่วย พอวันสุดท้ายจริงๆปรากฏเขาขุดหลุมเพื่อให้พระถ่ายอุจจาระลงที่นั่น เวลาตอนกลางคืนหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้วสองตายาย ก็สงสารก็ว่าเรามันจนเข็ญใจได้เกิน ก็ตั้งใจว่าจะทำบุญกับเขาก็ไม่มีเวลาไปทำบุญเวลานี้เรามีทองคำบางเท่าปีกลิ้น นั่นก็คือทองคำเปลว เอาไปทำบุญที่ส้วมดีไหมยายก็บอกว่าดี สองคนเวลาคืนนั้นก็นำไปเอาทองไปปิดก้นหลุมส้วม หลังจากนั้นก็กลับมา อาศัยที่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา ก็ปรากฏว่าในชาตินั้นตายจากความเป็นคนเมียไปเกิดเป็นนางฟ้า สามีไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก กลับมาเกิดทีหนึ่งปรากฏว่าเป็นลูกของมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีรวยเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ แต่ว่าพอเขาเป็นมหาเศรษฐีก็ปรากฏโชคดีเกิดขึ้นอีก เมืองนั้นปรากฏแห้งแล้ง3 ปีติดต่อกัน ถ้ามหาเศรษฐีมีข้าวมากเดินก็เก็บไปจะกินบ้างเก็บไปจะขายบ้าง เจ้าบดีบ้านเมืองแห้งแล้งจัด ก็นำเอาข้าวออกแจกกับคนยากจนเข็ญใจ ข้าวเปลือกมีเท่าไหร่ก็แจกหมด ในที่สุดพระเศรษฐีเองก็ชักจะไม่มีกิน จึงนำมาข้าวเปลือกที่เขาผสมกับดินเหนียวทาฝาไว้ทำเป็นฝา มาขยำกับน้ำได้ข้าวเปลือกมาเล็กน้อย เห็นท่าจะอดตายแน่ก็สั่งบรรดาข้าทาสทั้งหลายกลับไปได้ทุกคนพ้นจากความเป็นทาส ก็มีทาสคนเดียวคือในบุญไม่ยอมไป หลังจากนั้นมาท่านมหาเศรษฐีก็สั่งในบุญช่วยกัน ซ้อมข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร มันก็เป็นข้าวพอที่หุงหนึ่งหม้อสุดท้าย ถ้าหมดหม้อนี้ไม่ต้องกินกันอีกใครเขาก็ไม่มีแล้วเมื่อท่านมหาเศรษฐีอดเขาอดตายหมด ข้าวที่อื่นก็ไม่มีก็เป็นว่าซ้อมเสร็จ ก็หุงต่อมาก็ตอนเช้าท่านไปเฝ้าราชาพระราชาตามแบบเป็นแบบมหาเศรษฐีต้องเฝ้าพระราชาเป็นผู้นาง พอกลับมาจากเฝ้าพระราชาแล้วก็ถามภรรยาว่าข้าวมีไหม ภรรยาก็บอกข้าวสารเรามีหุงได้หม้อเดียว ถ้าต้มได้2 ครั้ง ถ้าหุงได้ครั้งเดียวต่อไปนี้อดตายกันหมด พระมหาเศรษฐีว่าไหนๆจะกินแล้วกิน2 ครั้งเดียวก็ตาย2 ครั้งก็ตายกินข้าวสวยให้มันตายไปเลยก็แล้วกัน ก็ตั้งสั่งให้ภรรยาหุงภรรยาก็หุง แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์บรรดาท่านพุทธบริษัทพอหุงเสร็จก็ปรากฏว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้า ออกจากนิโรธาสมาบัติมาจากภูเขาคันธมาศมายืนบิณฑบาตขอข้าววิ่งแล้ว แต่มหาเศรษฐีก็คิดในใจว่าการที่เราต้องอดคราวนี้เพราะว่าการขาดทานบารมี ในเมื่อมันจะตายก็ตายอย่างคนมีบุญก็แล้วกัน จึงสั่งภรรยาสั่งลูกชายลูกสะใภ้ในทาสบอกเอาข้าวมาเราพร้อมกันไปใส่บาตรพระ แล้วก็วันพรุ่งนี้และวันนี้ก็ตายพร้อมกันแล้วกันอดข้าวตาย ทุกคนเต็มใจ เมื่อทุกคนเต็มใจแล้วก็เอาทุกคนก็ไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อใส่บาตรเสร็จก็นั่งขยงพนมมือกล่าววาจาพร้อมตั้งความปรารถนา ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้วขอบรรลุธรรมนั้นโดยเถิดพระเจ้าค่ะ พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวคำว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้อย่างนั้นสมความปรารถนา และพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านไปสองคนห้าคนเข้ามาบ้าน แพทย์เศรษฐีตั้งใจจะอดข้าวให้มันตาย แต่พอสายมากๆเข้าความหิวมันก็เริ่มกำเริบ ก็ถามภรรยาบอกว่ายายฉันไม่หิวเต็มที แต่ยังไงไงก็ตายแต่อยากจะกินข้าวสักนิดหนึ่งถ้าข้าวมันมีก็น้ำไปกรอกหม้อพอมีกินข้าวมันก็จะพอได้มาพอได้มาไหม ภรรยาก็สงสารสามีตัวเองก็หิวก็ตั้งใจคิดว่า ข้าวไม่ข้าวติดๆเล็กน้อยอาจจะพอมี จึงเข้าไปในครัวเปิดหม้อจะเอาน้ำใส่แต่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่กำลังใจของบุญที่เป็นมหาคนที่เป็นมหากุศล เกิดความมหัศจรรย์ข้าวสุกเต็มหม้อร้อนฉี่ ปรากฏว่าในถาดในกระทะในหม้อแกงมันก็เต็มไปหมดไปดูหม้อไหนก็เต็มด้วยกับข้าวจะดูข้าวก็เต็มท่านพัญญาธรรมหาเศรษฐีก็เรียกสามีบอกว่าท่านเวลานี้เราไม่ตายแล้วข้าวเต็มหม้อพระบุญถวายพระมหากัสสป ก็เป็นว่าทุกคนกินข้าวกินกับ กินเท่าตักเท่าไรข้าวก็มายุบมันเต็มอยู่ตลอดเวลาไอ้กับข้าวเหมือนกันตักเท่าไรก็มายุบมันเต็มตลอดเวลาแล้วก็ร้อนตลอดไม่ต้องตั้งไฟ ท่านมหาเศรษฐีสั่งให้ไปตามคนใกล้ๆมาช่วยกันกินเขาต่างคนต่างหิวต่างคนต่างกินมากเท่าไรข้าวมายุบก็เป็นว่าข้าวของนี้เลี้ยงคนทั้งเมือง ว่าใครอดข้าวจะมาตักข้าวเอาไปทั้งสองท่าคนก็ผลัดกันตักข้าวเลี้ยง เป็นว่าคนทั้งเมืองอาศัยข้าวหม้อเดียวอาศัยแกงหม้อเดียว เมื่อบรรดาท่านผู้สัตว์เพื่ออาศัยบุญครั้งหลังที่เป็นมหาเศรษฐีในตอนต้น ทั้งห้าคนตายจากความเป็นคนและไปเกิดเป็นเทวดากับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกในเวลา3 นาที พอกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเขาเล่าโดยย่อเวลาน้อยเหลือเกิน กลับมาครั้งหนึ่งคราวนี้ท่านเมณฑกาเศรษฐี มาเข้าท้องคนจนในป่า ทำบุญขนาดหนักจะมาเกิดเป็นลูกคนจน จนมากอยู่ในป่าสองคนผัวเมีย คืนนั้นพอเมณฑกาเศรษฐีเข้าท้องตอนเช้าพ่อมาล้างหน้านอกชาน มองไปเห็นหน่อไม้ก็ไผ่รอบๆบ้านที่เป็นหน่อไม้มันเป็นทองคำทั้งหมด ยังเรียกภรรยามาถามว่าตาฉันฝาดไปได้ยังไงตรงภรรยาบอกตาไม่ฝาดต่างคนต่างไปดูใกล้ๆถ้าต้องการหน่อไหนหน่อนั้นจะหลุดติดมือมาไม่ต้องดึง ยังไม่ต้องการหน่อไหนหน่อนั้นก็อยู่คนอื่นดึงไม่ออก ต่อมาก็ร่ำรวยมีหน่อไม้ทองคำขายกันใหญ่ ต่อมาเมื่อวันคลูกคลอดวันแรกกมณฑกาเศรษฐีออกจากท้องแม่ วันนั้นก็มีแพะทองคำตัวเท่าช้างสาร หลายร้อยตัวยืนรอบบ้าน แล้วก็อ้าปากในปากมีสายไหม เมื่อดึงต้องการเงินดึงเงินจะไหลต้องการทองทองจะไหลต้องการผ้าผ้าจะไหลต้องการเพชรนิลเพชรนิลจินดาจะไหลอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนั้นว่าอานิสงส์การบรรจุทองบรรจุเงินบรรจุสิ่งของที่มีค่าในพระบรมสารีริกธาตุ ลุงพุทธท่านบอกว่าจะมีสงฆ์อย่างเมณฑกาเศรษฐีหากว่าท่านหลายยังไม่นิพพานเพียงใด ต่อชาติต่อไปความไม่ยากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทพุทธิกาเศรษฐีได้เกิดมาข้างหลังปรากฏมีบ้านเป็นที่อยู่เป็นแก้วเจ็ดประการเทศไม่ไหวเวลาหมดญาติโยม ก็ในที่สุดธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว พระเทวดาและพรหมบุตรขอจงบันดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้วในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จะบำเพ็ญกุศลด้วยเงินก็ตามได้ทองก็ตามได้แก้วก็ตาม หรือไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีแก้วตั้งใจบูชาด้วยความเคารพก็ตาม ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่เกินวิสัย ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าทั้งหมดมีพระอรหันต์เป็นที่สุดพรหมเทวดาทั้งหมด จงบรรดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน คือแม้หากจะบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใดจะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท โชติกาเศรษฐีก็ดีเมธิกาเศรษฐีก็ดีมีความมั่งมีร่ำรวยเพียงใดของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะมีความมั่งมีร่ำรวยเพียงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามันเร่งมันบอกว่าเลิกแล้ว ขอจบพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้